ก็คือเราตั้งใจถ่ายมากทุกคน พยายามคุยกับทุกคน แต่เรามือใหม่ใช่ปะ เพราะเราก็อยากลองทำอะไรแบบนี้ดู สรุปที่เราถ่ายมาทั้งหมดที่คุยกับทุกคนมาทั้งหมดนะ อะไรกินกรุบๆที่ซีเหมินติงนะคะ popmart อร่อย เราคิดว่าประมาณ 7-8 เต็ม 10 ต่อหน้าต่อตา เลี้ยวเลยป้า ว้ายเกือบ <laughs> เกือบเหยียบขี้หมาละ ก็คือ ที่เราถ่ายมาที่เราลงข้างหน้าคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเราตัดลงนะ ก็คือเราตั้งใจถ่ายมากทุกคน พยายามคุยกับทุกคน แต่เรามือใหม่ใช่ปะ เพราะเราก็อยากลองทำอะไรแบบนี้ดู สรุปเราไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> ก็คือไมค์ไม่ติด คลิปไม่มีเสียงเลย แล้วเราคุยกับใคร เราก็จะไปต่อแถวขึ้นเครื่องกัน ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปไต้หวันแล้ว เจอกันนะ น่ารักมากอ่ะอันเนี้ย นี่นะคะ เราจะมาให้ทุกคนดู เชียเชีย
Sorry, because
นี่ก็จะเป็นอาหารบนเครื่องนะคะ เราไม่กินเนื้อนะ ก็จะเป็นหมู จะมีผลไม้กับขนมหวาน เดี๋ยวมากินกัน ตอนนี้ก็คือลงเครื่องแล้วนะคะ ก็ landing ตอนประมาณ 6:30 เดี๋ยวจะไป immigration กัน เราก็ถึงไต้หวันกันแล้วนะคะทุกคน ก็ผ่าน immigration มาแล้ว แล้วตอนนี้เราเอากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารอรถกันค่ะ เขาบอกว่าประมาณ 20 นาที เราเรียกรถมาเองนะคะ จากเพื่อนแนะนำเรียกมารับเลยจะได้ไม่ต้องนั่งรถไฟ เพราะว่ากระเป๋าหนักมาก 20 กว่าโล เดี๋ยวออกไปข้างนอกเลย 你好，谢谢。多少钱？
900。
โอเค 谢谢。ก็ลงมากินข้าวนะคะ เพราะว่าหิวมาก เหนื่อยมากค่ะทุกคน ก็คือมากินหม่าล่านะคะ ได้ร้านที่3 เพราะว่าเต็มหมดเลยทุกร้าน และตอนนี้ก็ไม่รู้ชื่อร้าน แต่ว่าเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ <laughs> ยูทูบเบอร์สาว <laughs> นะคะ หม่าล่าฮอตพอตของเรา อันนี้คือบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วแต่เราจะสั่งมาได้เลยอิ่มมากค่ะทุกคน อิ่มแล้วก็ง่วงนะ รอเพื่อนกินไอติม ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน ก็คือทางเดินมาเมื่อกี้เริ่มมืดแล้วเนาะ เพราะว่าแบบร้านแถวนี้ก็เริ่มปิดหมดแล้ว มัน5 ทุ่มนิดๆละ ก็ยังมีแบบบาร์มีอะไรเปิดอยู่นิดหน่อย แต่ก็แบบเริ่มมืดแล้วทางที่เดินกลับมาทางโรงแรมนะคะ แต่ก็แบบโอเคอยู่ ยังมีคนเดินอยู่ ยังไม่แบบเงียบกริบอะไรประมาณนี้ แล้วจะบอกว่าอิ่มมาก เมื่อกี้กินกับเพื่อน2คนค่ะ ก็ตก มันเป็นบุฟเฟ่คนละ700กว่าบาทของไต้หวันนะคะ อุ้ย700ไต้หวัน แต่รวมแวตแล้วรวมอะไรแล้วตกประมาณ800ไต้หวันดอลลาร์ค่ะ นี่เป็นวันแรกของออมนะคะ ก็ฝากด้วย ไม่ดีตรงไหนติชมบอกกันได้เลย ก็คือ เนาะครั้งแรก first time ลองดู <laughs> ฝากติดตามพรุ่งนี้ด้วยอีกวัน พรุ่งนี้ออมจะพาทุกคนไป S2O ไต้หวันค่ะ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อน บ๊ายบาย แทนแทนแทน แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็พวกเรานะคะกำลังจะนั่งแท็กซี่ไป S2O ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานดีกว่า รีบ ทุกคน เราถึงงานแล้วค่ะ
โอ้ดูน้ำนี่น้ำโคตรเยอะ
<laughs> นี่เรากำลังเดินไปนะคะ ก็คือ
น้ำฉีด
เปียกแน่เลย <laughs> เพื่อนบอกว่าน้ำเยอะ เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอเพื่อนค่ะทุกคน ร้อนมาก ก็คือรอบัตรค่ะ ยังไม่ได้บัตรเลย ฟ้าสวยจัง อยากเข้าไปแล้ว เข้ามาแล้วค่ะ Dirty babe, this is Cactus baby, I'm your slave. ก็คือเปียกมากทุกคน เย้
The next day.
Hi วันที่2นะคะ ก็นี่เรามาถึงงานแล้วเนาะ พอดีว่า คือเหนื่อยมากทุกคน เมื่อวานก็คือ ไม่ไหวจริงๆที่จะตื่นมาถ่ายให้ทุกคนดู Energy เหลือน้อยสุดๆ ก็หอบสังขารแต่งหน้าเติมคิวนะคะ แล้วก็ออกมาถึงตรงนี้ เลยถ่ายให้ทุกคนดูได้ วันนี้มาคนเดียวนะคะ เดินทางมาคนเดียว แล้วก็เพื่อนไต้หวันข้างในงาน ร้อนมากทุกคน ตอนนี้ประมาณ 34 องศา คือแบบร้อนพอๆกับไทยเลยอะ ดำหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องไป เฮ้ยลืมซื้อกระเป๋า ตัวเฉาเฉียน
200，
โอเค
什么 色啊？哪个颜色？黑色，来挂着，OK。来，水袋护目镜哦。
this one ร้อนนะคะ ซื้อกระเป๋ามา แบบนี้เอามากันน้ำ วันนี้ก็มาในธีมสีดำ คนเยอะมากอะ เดี๋ยวเดินก่อนค่ะทุกคน ร้อน เราจะเดินไปกันค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
The next day.
วันที่ 4 นะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้าวกิน แล้วก็จะไปเดินเล่นแถวซีเหมินติงเนี่ยแหละค่ะ จะไปดูpopmartให้เพื่อนด้วย แล้วก็ว้ายเกือบ <laughs> เหยียบขี้หมาละ ขี้อะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ <laughs> ตกใจ เราก็อยู่ร้านข้าวแล้วนะคะทุกคน ก็คือสั่งแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรากิน น่ากินอยู่นะ แต่ไม่รู้สั่งไปถูกหรือเปล่า ทุกคนหม้อไฟ น่ากินมาก แล้วคือไม่ได้บอกทุกคนนะว่าเรามาถึงไต้หวันแล้วเว้ย เพราะว่าฝนตกเมื่อตอนบ่าย เราก็เลยขึ้นห้องกลับโรงแรมไปนอนนะคะ เพราะว่าเขาบอกกันว่าถ้ามาไต้หวันแล้วฝนไม่ตกเนี่ย แสดงว่ามาไม่ถึง แต่เราถึงแล้วนะ <laughs> กินกินกิน เสื้อผ้าน่ารักมากเลย ป๊อปมา เดี๋ยวกลับมาแวะ มีเคอรี่ด้วยนะคะ อุ๊ย อันนี้ต้องลองกินไหม <laughs> ทุกคนถนนสีลุงนี่ก็ต้องมา ถึงแล้วค่ะ <laughs> ไทเป จริง นี่ค่ะทุกคนแล้วเราก็จะมากินร้านนี้ ก็คือเห็นเขามากินกันนะคะ ก็ลองดู คนไม่เยอะนะ มากทุกคน ข้าวไก่
เขาสั่งอันนั้นเอาไซส์ M พอเนาะ
อ่ะฮะ เอาเป็นปลาหมึกด้วยอ่ะอันไหนอ่ะ
ปลาหมึก
อันนี้ปะ
นี่ปลาหมึกใช่ปะ
อ่ะฮะ
เออ
我要这个 นี่เราได้มาแล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นปลาหมึกค่ะ แล้วก็เป็นไก่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ลองชิมกันนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ค่ะทุกคน เหมือนแบบเขาใส่พริกไทยมาด้วยอยู่แล้ว เราจะมาลองชิมนะคะ อันนี้จะเป็นปลาหมึก อร่อย เราคิดว่าประมาณ 7-8 เต็ม 10 <laughs> ยังไม่สุดมาก แต่ก็อร่อย ไก่อร่อยเหมือนกัน อร่อยนะคะ ทุกคนสรุปเราชอบไก่ เพราะว่า เราชอบกินเค็ม <laughs> ปลาหมึกก็อร่อยแต่ว่าจืดสำหรับเรานะ น่าจะต้องโรยผงนิดหน่อย เราให้ประมาณ8 เต็ม 10แล้วกัน เราจะไปอันนี้แล้วกันบะหมี่อาจง เขาบอกว่ามาต้องมากินที่นี่นะคะ บะหมี่อาจงค่ะ ก็ เราจะมาลองกินนะคะ เราสั่งอันนี้ เป็น signature ไต้หวัน นี่นะคะบะหมี่อาจง เราจะมาลองชิม ร้อน ก็ อร่อยนะ แบบ บอกไม่ถูกอ่ะ เฉยๆ <laughs> เฉยๆ ก็ลองชิม มาเดี๋ยวถือให้ เป็นคนรีวิวอาหารไม่เป็นจริงๆนะ <laughs> เพราะไม่รู้เลยว่าแบบอันไหนคืออร่อยยังไง อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็มาลองกินให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้วยนี้เท่าไหร่นะคะ 65 บาทค่ะ เป็นไซส์เล็กนะ เป็นยังไง <laughs>
รสชาติแบบ ฮะ
เออ ก็รสชาติแบบฮะ <laughs> รสชาติแบบไม่ได้แย่นะทุกคน อร่อย แต่ว่าความชอบของเรามันต่างกันบางคน ก็ไม่ได้แย่นะ มันเหมือนแบบบะหมี่ที่มีเส้นเล็กๆ นุ่มๆ ไม่เหมือนบ้านเราอะไรประมาณนี้ แปลกใหม่ดีค่ะ ก็บะหมี่อาจงจบแล้วนะคะ เราก็ให้ประมาณ เราไม่ชอบอ่ะ ประมาณ 4 เต็ม 10 แล้วกัน ก็เป็นเหมือนน้ำซุปร้อนๆที่ทานได้ ต่อไปเราจะมาอันนี้ เขาเรียกว่า ชาไข่มุก ไต้หวันนะคะ ชาไข่มุกเจ้าดังของไต้หวันนะคะ ต่อคิว เอาเจนจูไนชา
请问冰块需要调整吗？
冰块
要冰块。
要冰块
要试试看我们的咸酥鸡吗？
不要。
สวัสดี
สวัสดี
Sticker for you. Number 545
啊，谢谢，Thank you.
380. Take one lucky number.
Okay. Oh, lucky.
And then open number. Open number 35.
Okay.
Yeah, take
You take.
open. And then take one.
Okay.
เซมซี่
Okay. Thank you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสีย ได้มาแล้วนะคะ มีอะไรข้างบนด้วย feel icing ทุกคน เรากินแล้วนะคะก็ เพื่อนอยากกินนะคะ เราก็ซื้อมะม่วงอันนี้ มาลองชิมเลย ราคา70แต่ชิมเลยได้ไหม ป้อนด้วย โอ้ยชิ้นใหญ่อยู่นะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
你问他，他随时都很饱。
มันคือไข่ย่างหรือเปล่า
对。
อีเกอร์
要买都往里面走，警察来。
อ๋อตำรวจมา
เหมือนเราเลย
ทุกคนม็อบสละ คือแตกไปหมดแล้วทุกคนเราอุตส่าห์จะกินไข่ปิ้ง
ไปไหนกัน
กำลังจะซื้อไข่ปิ้งหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนแบบน่ากินมากนะ แต่ก็คือ ตำรวจมาหรือว่าอะไรไม่รู้เหมือนเทศกิจบ้านเรา ต่อหน้าต่อตาเลี้ยวเลยป้า <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะแวะไปดู Pop Mart ให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง
Come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, A thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space. And I'm jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
ออกจาก Pop Mart แล้วนะคะทุกคนก็คือฝนตก รีบกลับห้องก่อน เจอกัน Thank you. Bye bye. ถึงสนามบินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเช็คอิน ครั้งนี้เราก็นั่งสายการบินสตาร์ลักเหมือนเดิมนะคะ Bangkok.
เรามาเช็คนะคะว่ากระเป๋าเราผ่านหรือเปล่า ผ่านไปแล้ว โอเค ก็คือเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วผ่านนะคะ เราก็จะไปที่ gate ค่ะ เราอยู่ A7 นะคะ เดินไป กลับแล้ว คนค่ะ เราก็ผ่าน Immigration มาแล้วนะคะ ก็เราอยู่ที่ gate A7 เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยทุกคน แล้วเราก็คือ เครื่องออกตอน บ่ายโมง50 2 ชั่วโมง ของขายเยอะมากนะ แต่ราคาก็พอๆกับบ้านเราค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ซื้ออะไรดีกว่า ขายของฝากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเรา ก็มีขนม มีแบรนด์ต่างๆ ถึงแล้วค่ะทุกคน A7 มีของขาย เดี๋ยวเราจะเข้าไป เราก็จะนอนรอตรงนี้นะคะ ตอนนี้เวลา เที่ยง 10 นาที เราเครื่องออกประมาณ บ่ายโมง50 เรียกขึ้นเครื่อง บ่ายโมง20 นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที ประมาณ เอ้ย นั่นแหละ <laughs> ง่วงอ่ะทุกคน ขอตัวไปนอนก่อน เดี๋ยวกลับแล้วบอก
1 hour later.
ทุกคนค่ะ เรียกขึ้นเครื่องแล้วค่ะ หัวฟูมาก งีบไปนิดนึง Go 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 เจอกันไทยแลนด์ <laughs> หนาว ทุกคนค่ะ ก็ถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ จบทริป ไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของออมนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าออมจะไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย